กายามองว่าไม่ว่าจะอาชีพอะไรอะค่ะเราจะมีความภูมิใจในทุกอาชีพนะคะแล้วก็อาชีพที่บอกว่าอยู่บนพื้นฐานที่เราไม่ได้คดโกงใครอยู่บนพื้นฐานที่เราทำอาชีพโดยสุจริตเนี่ยมันเป็นความภูมิใจของทุกอาชีพอยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งอาชีพอะไรที่บอกว่ามันอยู่กับคนหมู่มากอยู่กับคนทุกๆคนเราได้มีการพูดคุยเราได้มีการแลกเปลี่ยนนะคะถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปช่วยเหลืออะไรเขาหรือเขาไม่ได้มาพบปะกับเราเพื่อที่จะเรียกร้องประโยชน์อะไรกับเราก็ตามแต่ว่าในการพูดคุยในการที่บอกว่าเราไปให้การแนะนำคนอื่นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราสร้างประโยชน์ในการที่เป็นมิตรกับทุกๆคนแล้วเราเป็นมิตรในเรื่องของการแนะนำการดำรงชีวิตเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้มาซื้อประกันกับเราหรือเขาจะไม่ได้มาเก็บออมเงินกับเราหรือถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำตามคำแนะนำของเราก็ตามแต่อย่างน้อยในการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยเรามีการไกด์ไลน์หรือว่าเป็นคนที่บอกสิ่งดีๆให้กับเขาได้ดังนั้นเรามองว่าอันนั้นแหละเป็นความภูมิใจของเราว่าเราได้มีการแนะนำเขาไปแล้วเราได้มีการนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเขาไปแล้วดังนั้นกายามองว่ามันมีความภูมิใจแหละว่าเราได้มีการแนะนำคนอื่นในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันที่ทำยังไงให้เกิดความมั่นคงมีความดำรงชีวิตประจำวันโดยที่ไม่ได้ส่งความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอันนี้เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดนะคะดังนั้นความภูมิใจของเราที่บอกว่าเราเป็นนักวางแผนทางการเงินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคาดหวังว่าเราจะได้อะไรมันเกิดความภูมิใจมากกว่าก็คือว่าเราได้ให้สิ่งดีๆกับคนอื่นไปหรือยังนะคะแล้วเราได้ให้สิ่งดีๆกับสังคมอะไรบ้างนะคะแล้วความภูมิใจตรงนั้นอ่ะมันจะตอบโจทย์เราตอนที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆสำคัญเกิดขึ้นมาว่าเราจะไม่เสียใจเลยว่าเราได้มีการให้ไปแล้วนะคะให้โดยที่เรายังไม่ได้รับผลตอบแทนแต่ผลตอบแทนเนี่ยมันจะตอบแทนในอนาคตให้กับเราเองในสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับเขาดังนั้นนักวางแผนทางการเงินที่สำคัญคือไม่ต้องรอตอบรับในณจุดนั้นแต่เรารอดูผลที่เกิดขึ้นในอนาคตว่าคุณอาจจะได้มากกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังก็ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ